โอเคครับลาดิดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวให้รู้จักหน่อยครับผม
ค่ะ ชื่อลาดิดนะคะ เป็นนักเขียนอิสระค่ะ แล้วก็มีทำสำนักพิมพ์ร่วมกับนักเขียนอิสระอีกท่านหนึ่ง ชื่อว่าลาดิดและมูนสเคปก็คือทำกันสองคนค่ะ มีลาดิดแล้วก็มีมูนสเคปค่ะ
ปกติปกติเนี่ยเขียนหนังสือแนวไหนครับเป็นงานวรรณกรรมหรือเป็นอะไรลองเล่าให้ฟังนิดนึง
อืม จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นงานวรรณกรรมทั่วไปค่ะ ทั้งลาดิดและมูนสเคปเลยจะเขียน คือเราเหมือนพยายามผลักดันตัวละคร queer ค่ะ คือมีความหลากหลายทางเพศที่เราไม่ได้เราไม่ได้พูดถึงแค่ชายชายหรือหญิงหญิง แต่เราแบบรวมไปถึงแบบบุคคลข้ามเพศ non binary เราพยายามที่จะ inclusive ให้มากที่สุดอะค่ะก็เลยทำวรรณกรรมร่วมกัน ทีนี้พอเรามีแก่นเป็นตัวละครแล้ว เราก็เขียนได้ทุกประเภทเลยสำนักพิมพ์เราก็จะมีทั้งนิยายแบบ horror gothic fantasy romance ก็คือเรียกได้ว่าน่าจะมีเกือบเกือบทุกแนวแล้วอะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
เขียนหนังสือมานานหรือยังครับลองเล่าให้ฟังนิดนึง
อ๋อ คือถ้าส่วนตัวเองจะประมาณเกือบเกือบสามปีค่ะ แต่ว่ากับเพื่อนอีกคนที่เป็นคุณมูนสเคปเนี่ย อันนี้เขาจะนานกว่าน่าจะประมาณห้าหกปี แต่ว่าตัวสำนักพิมพ์ลาดิดและมูนสเคปเพิ่งจะก่อตั้งมาได้ประมาณหนึ่งปีค่ะ
ครับผมอ่ะขอได้เรียนถามเรียนจบอะไรมาทำไมถึงมาสนใจงานเขียนอะไรเงี้ย
อ๋อ ส่วนตัวเรียนคณะแพทย์ค่ะ
โอ้เป็นแพทย์เป็นเป็นคุณหมอ
ใช่ค่ะแต่ว่า ใช่แต่ว่าออกมาตอนประมาณปีห้าแล้วก็มาเขียนหนังสือ ใช่ส่วนเพื่อนอีกคนหนึ่งเรียนคหกรรม
ออกจากหมอปีห้ามาเขียนหนังสือ
ใช่ค่ะ
ก็คือไม่ได้จบแพทย์ปัจจุบันไม่ได้ใช้
ใช้คือพอมันแล้วแต่ปีค่ะ ถ้าอย่างปีของลาดิดเนี่ย ตอนปีห้าถ้าออกมาเขาจะได้วุฒิวิทยาศาสตร์การแพทย์ใช่ค่ะ ก็เลยเอาวุฒินั้นออกมาปริญญาตรีแล้วก็มาเขียนหนังสือค่ะ
อืมแล้วไปหลงไหลทำไมถึงมาหลงไหลการเขียนหนังสือการเล่าเรื่องการอะไร
อืม
สาเหตุเพราะว่า
น่าจะเป็นเพราะว่าเหมือนตอนเด็กๆที่บ้าน มันจะมีของของเล่นอย่างหนึ่งที่พ่อกับแม่ซื้อให้โดยที่เราไม่ต้องเก็บเงินเอง ก็คือหนังสือเดือนละเล่มอ่ะก็คือได้อ่านมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็พออ่านแล้วมันก็เขียน <laughs> แล้วพอเขียนเขียนไปก็รู้สึกว่าก็ชอบ แต่ว่าช่วงช่วงมีช่วงหยุดเขียนก็คือช่วงที่เรียนอะเรียนหมอมันเรียนหนัก แล้วก็ชีวิตมันไม่ค่อยมีเวลาว่างใช่ ทีนี้มันมีช่วงปีห้าที่เรา drop ไป แล้วเราก็มีเวลาพักหนึ่งปี ช่วงใกล้ๆจะกลับไปเรียนเราก็เลยเขียนเล่มแรกออกมาค่ะ ก็เลยเขียนต่อไปเรื่อยๆ
อ่าสามปีเนี่ยมีผลงานมาแล้วกี่เล่มครับ
ประมาณสิบห้าสิบหกประมาณนี้ประมาณนี้ค่ะ
ได้ เป็นงานวรรณกรรมหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่เป็นเป็นนวนิยายค่ะแล้วหลายๆประเภทค่ะ
เป็นงานวิทยา เป็น fiction
ใช่ใช่เป็น fiction
ส่วนใหญ่เป็น fiction เล่าเรื่องผ่านตัวละคร
ใช่ค่ะ
มี queer ด้วยไม่ queer ด้วยอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่จะเป็น queer ค่ะ
เป็น queer อ๋อก็คือเน้น queer
ใช่แต่ว่าแต่ในตัวละครนั้นก็มี คือเราเชื่อว่าเพศมันมีความลื่นไหลอะค่ะ บางทีอาจจะมีตัวละครชายหญิงที่เราคิดว่าเขาเป็นชายหญิงก็ได้อยู่ในนั้นด้วย รวมๆกัน ใช่
อย่างนี้พี่พี่ใช้คำว่านักเขียนแนว queer ได้ไหม
ก็ได้ค่ะ
ได้นะใช่
ก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ
โอเคในมือมีหนังสืออยู่สองเล่มลองแนะนำนิดนึงครับทีละเล่มว่าเป็นหนังสืออะไรยังไง
โอเค อันนี้เลือกมาสองเล่ม เพราะว่า โอเคความจริงอยากแนะนำอีกเล่มหนึ่งด้วยแต่ว่าตอนนี้หมด
อ่าครับ
<laughs> ก็เลยเดี๋ยวขอเป็นสองเล่มนี้ก่อนละกันค่ะอันนี้ชื่อว่าชื่อเล่มว่า Concetta Concetta หรือว่า Stream of Concetta อันนี้จะเป็นเล่มแรกที่เราเขียนด้วยวิธีการแบบเขียนแบบกระแสสำนึกอะค่ะ
ครับ
ก็เลยแล้วส่วนตัวจะชอบมากเป็นพิเศษเรื่องราวมันจะเป็นเรื่องของนักเขียนคนหนึ่งที่เขาเหมือน เหมือนตันแล้วอะเหมือนเขาไม่มีความคิดที่จะเขียนอะไรแล้วแล้วทีนี้เขาก็เลยเหมือนไปเจอกับโสเภณีคนหนึ่ง setting มันอยู่ที่เมืองโรมอิตาลีอะค่ะเขาก็เลยเหมือนเจอนักเขียนคนนั้นแล้วก็เอามาเป็นแรงบันดาลใจในการเขียนผ่านความคิดของเขาที่มีต่อตัวละครนั้นซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าในชีวิตของโสเภณีคนนั้นมันเป็นแบบที่นักเขียนคนนี้คิดจริงๆหรือเปล่าทุกอย่างมันโดนเล่าออกมาผ่านความคิดของนักเขียนนะคะ
อืม ก็คือคิดแทนตัวพระเอกคิดแทนโสเภณี
ใช่เป็นกระแสสำนึกใช่ใช่ค่ะ
อ่า อ่าเป็นแต่ setting ฉากเป็นเมืองโรมเป็นอิตาลี
ใช่ใช่คือส่วนตัวชอบประเทศอิตาลีแต่ว่าในตัวละครนะคะคือทุกอันนี้เหมือนกันคือ setting อิตาลีแต่เราเอาตัวละคร Asian เข้าไปใส่ใช่ค่ะ
ก็คือตัวละครมีความเป็นเอเชียใกล้เคียงกับเราแล้วก็มีความเป็น
ใช่ใช่ค่ะ
queer ด้วย
ใช่ใช่ค่ะประมาณนั้น
ครับผม อีกเล่มหนึ่งอะครับลองเล่า
อันนี้เป็นเรื่อง
วิโทษนะครับ
หากเล่าถึงออร์แลนโดค่ะอันนี้ก็จะเป็นนิยาย
ครับผม
queer gothic ที่เล่าเรื่องผ่านเจ๋เจ๋เป็นตัวละครคนไทยที่ไปมีช่วง summer สั้นๆที่อิตาลีแล้วที่นั่นอ่ะที่บ้านที่เขาไปอยู่เป็นบ้านญาติซึ่งเขาพบว่าที่นั่นมันมีคนตายซึ่งคนตายชื่อออร์แลนโดอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าของออร์แลนโดอ่ะผ่านปากน้องสาวของออร์แลนโดอีกทีให้เจ๋ได้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาอันนี้จะเป็นเรื่องที่อยาก present ความลื่นไหลทางเพศอ่ะตัวละครในเนี้ยณช่วงเวลาหนึ่งอาจจะเป็นผู้ชายอีกช่วงหนึ่งอาจจะเป็นผู้หญิงซึ่งไม่ใช่เรื่องแฟนตาซีเราพูดถึงว่าความลื่นไหลทางเพศมันเกิดขึ้นได้
ก็คือความความ
ใช่มันคือใช่มันคือความลื่นไหลทางเพศอะก็เอามาใส่ไว้ในบรรยากาศแบบพอดีว่าชอบเมืองเซียนาแล้วเรารู้สึกว่าเมืองเซียนาเป็นเมืองแดดจัดแต่ว่าด้วยความที่มันเหมือนพอสความยุคกลางเอาไว้ในนั้นอะแม้จะเป็นความแดดจัดเราก็รู้สึกว่าความกอธิกมันมีอยู่ในนั้นด้วยก็เลยเอามาใส่ไว้ในเล่มนี้ค่ะ
ในหัว อืม แอบถามนิดนึงเนื่องจากเรียนแพทย์เนี่ยเราได้ใช้ประเด็นหรือว่าอะไรทางการแพทย์แบบประเด็นหรือความรู้ทางการมาใส่แอบใส่ไว้ในเรื่องบ้างไหม
อืม ปกติจะไม่ค่อยได้ใช้ปกติจะพยายามไม่เอามาใส่เพราะว่าเอาจริงๆช่วงที่เรียน <laughs> ก็ไม่ค่อยที่จะ happy นักทีนี้พอออกมาปีแรกๆก็ไม่ค่อยอยากเขียนถึงเท่าไหร่แต่ทีนี้ตัวเล่มล่าสุดที่ไม่มีในมือชื่อเรื่องอันกามการุณค่ะนอนฟานิยันเต้คืออันนั้นอะตัวละครเขาจะมีความ เขาจะเคยเรียนแพทย์มาเหมือนกันเพราะงั้นในความคิดเขาบางทีมันจะมีความคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เขาเคยเรียนมาอย่างเช่นตัวละครในเรื่องนั้นเขาเป็น trans man ค่ะแต่ว่าเขาก็เป็นแม่ด้วยณวันที่เขาคลอดลูกเขานึกถึงวันที่เขาเคยทำคลอด ใช่เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเราคลอดลูกเราก็คงจะนึกถึงณวันที่เราเคยทำคลอดเหมือนกันมันจะผ่านออกมาทางความคิดของตัวละครมากกว่า
ก็คือเรื่องเรื่องเนี้ยถ้าอ่านแล้วก็คือจะรู้จากตัวเรามากขึ้นเลยใช่ไหม
ก็ไม่ขนาดนั้นก็ไม่ได้เอาตัวเองไปใส่ขนาดนั้นแต่ว่าใช่ใช่เอาบางส่วนของความนึกคิดอะค่ะไปใส่
อ่าแต่ว่าแต่ว่าบางส่วน
ใช่ประมาณนั้นค่ะ
โอเคถามนิดนึงคิดว่าในฐานะที่เป็นนักเขียนปัจจุบันเนี่ยคิดว่าคนรุ่นใหม่คนรุ่นเราอย่างเงี้ยอ่านหนังสือน้อยลงไหม
ส่วนตัวรู้สึกว่า คือถ้าเทียบกับรุ่นเมื่อก่อนเนี้ยค่ะคือหนึ่งเรารู้สึกว่าเขาอ่านแต่ว่าสิ่งที่เขาอ่านมันอาจจะย้ายจากสิ่งที่จับต้องได้ไปสู่อย่างอื่นที่เขาอ่านมากกว่าแต่ถ้าถามว่าตัวแบบตัวหนังสืออะไรพวกนี้รู้สึกว่าเขาจะซื้อน้อยลงไหมอ่ะอันเนี้ยโดยส่วนตัวก็รู้สึกว่าความสมเหตุสมผลของราคาเมื่อเทียบกับค่าแรงอ่ะ
อืม
มันแพงขึ้นมันทำให้เรามีกำลังที่จะซื้อน้อยลงถ้าถ้าวันนี้เรามีลูกเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะให้แบบที่พ่อแม่เราเคยให้เราได้ไหมคือซื้อซื้อหนังสือเดือนละเล่มเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่า เรารู้สึกว่าอยากจะไม่ว่ามันจะไม่ว่าคนจะอ่านน้อยน้อยลงหรือว่ามากขึ้นเราอยากให้การที่เขาเลือกอ่านมันเป็นการที่เขาเลือกจริงๆไม่ใช่การที่เขาเลือกจากการที่เขาไม่มีเงิน เราอยากให้ถ้าเขาไม่อยากอ่านก็ให้มันเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากอ่าน
อืม
ไม่ใช่เพราะไม่มีเงินจะอ่านอะไรอย่างเงี้ย
อืมเข้าใจ
ใช่
ก็คือถ้าเขาอยากจริงอ่านจริงๆอ่ะมันจะมีที่อื่นๆที่ที่ให้อ่านได้ห้องสมุดหรืออะไรถ้า
ใช่ใช่แล้วก็แบบเหมือนบางทีเรารู้สึกว่าสื่อพวกนี้มันมี มันเป็นการอ่านในอินเทอร์เน็ตบางทีมันก็มีบทความหรือว่ามีอะไรที่เขาสนใจมากกว่าที่จะอ่านอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมตอนนี้เราอยู่ในงานหนังสือนะครับ
ค่ะ
ถามว่าพี่เห็นที่เขากำลังคิดอยู่ คุณคิดว่าหนังสือเนี่ยปัจจุบันเนี่ยราคาแพงไหม
อันนี้เราได้พูดทั้งในฐานะคนทำสำนักพิมพ์เลยแล้วก็คนซื้อด้วย
อืม ได้ครับ
ในฐานะคนคนซื้อก็แพงค่ะเพราะว่าค่าแรงมันพออยู่ที่เดิมมานานมากแล้วแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าพอเราเป็นคนทำหนังสือด้วยอ่ะถ้าเราขายแพงอ่ะเราน่าจะรวยไปแล้วนะแต่ทุกวันนี้ก็ยังก็ยังไม่รวยเหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
คือหนังสือมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครได้ประโยชน์หมายความว่าทางในด้านราคาค่ะนะ
ไม่มีใครได้กำไร
ใช่มันเหมือนแบบ แบบคนซื้อก็รู้สึกว่าแพง
อืม
ส่วนคนขายก็ไม่รู้ว่าจะขายถูกกว่านี้ได้ยังไงมันเลยกลายเป็นแบบคนซื้อก็ซื้อไม่ค่อยได้คนขายก็ ก็ก็ซื้อก็ขายในราคาเนี้ยเราก็รู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลแล้วในต้นทุนที่เราทำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าไอ้คำว่าถูกกับแพงอ่ะ มันเป็นเราขอใช้คำว่ามันไม่สมเหตุสมผลมากกว่าประมาณนั้น
อืม ได้โอเคครับฝากนิดนึงเผื่อมีคนติดตามชื่อสำนักพิมพ์อะไรเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ข้างล่าง
โอเคได้ค่ะเป็นสำนักพิมพ์ชื่อลาดิดและมูลสเคปนะคะก็เพิ่งจะเปิดได้ปีหนึ่งแล้วก็เราก็แต่ว่าเราก็พยายามกันอยู่ค่ะนี่พอดีว่ามันเป็นสำนักพิมพ์ที่เล็กมากๆแล้วก็มีนักเขียนแค่สองคนทำงานร่วมกันแต่ว่าก็จะทำงานหนักต่อไปเพื่อนำเสนอทางเลือกใหม่ๆค่ะตอนนี้ก็มีช่องทางก็คือเป็น Twitter ก็ได้ค่ะก็ลาดิดและมูลสเคปเลยหรือว่าเป็น Facebook Instagram มีหมดแล้วก็มีเป็นเว็บไซต์ของสำนักพิมพ์ด้วย search เข้าไปได้เลยค่ะ
โอเคครับผมขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ